นอนนอนแซ่บเนาะตอนนี้นอนแซ่บนะครับนะ แซ่บแห้งแซ่บแห้งนะครับนะ อ่าไปเบิ่งพี่บัวอ่ากินเนาะ มีแต่แนวอยู่แนวกินนะครับแซ่บแห้งนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับผมนะครับ อยู่ต่างประเทศก็อาจจะเพิ่งตื่นนะเพราะว่าอยู่บ้านเฮากะ ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายบ่ายสามเนาะตอนนี้บ่ายสามโมงเย็นแล้วเนาะ อ่าบ่ายสามโมงแล้วเพิ่งตื่นนะครับ <coughs> โอ้ยบ่เสียงหนาวได้บัดเนี่ยเห็นบ่น่ะถ้าเฮานั่งแล้วเอาเอาขาเฮาวางใส่น้ำนี่ อ่าแป๊บนึงก็หนาวแล้วนะหนาวแล้ว อ่าจักหน่อยจะขึ้นบกก่อน อ๋อต้องไปเลิกงานห้าทุ่ม ว้ายบางมื้อก็บ่ฮอดบ่น้อย <coughs> บางมื้อก็บ่ฮอดดอกบ่ฮอดเชื่อผมนี่บางมื้อสามทุ่มกว่าเห็นแล้วเลาะอีบัตรคนอื่นแล้ว บ่เสมอไป เชื่อผมนี่นะเราบ่เลิกถึงชั่วโมงดอก หนาวแล้วบ่อยากลงเล่นดอกหนาวแล้ว อ่าเฮาเฮานั่งก็หนาวแล้วเนาะ <coughs> เบิ่งใสใสใส เดี๋ยวหมูน้อยจะแก้ เดี๋ยวหมูน้อย จะแกล้งว่าไปนอนนะบ่าวเส็ง ตอนเย็น <laughs> ลงเล่นน้ำเลยครับเพิ่นว่าไอ้ต้อมเฮาแล้วเนาะนะครับ อ่าอยู่ไสเนาะบัดนี้อ่า ข้ามคอมเมนต์อีกแล้วบอกว่า บอกว่าภาพ สวยลงไฮไลท์ สิมันจะเป็นธรรมชาติดีอ๋อ <laughs> มันเป็นธรรมชาติดี อ่าเพิ่นว่า อ่าเฮาไลฟ์เฮาไลฟ์เฮาไลฟ์หนึ่งครั้งก็ได้ไฮไลท์หนึ่งเทื่อนะ อ่าเพิ่นจะบ่ให้บ่ให้ใส่หลายเทื่อนะ อ่ามีมีตั้งไฮไลท์ให้เบิ่งเนาะ เริ่มสิบเจ็ดขอบคุณอะไรครับครับผม ของชนบทบ้านเราครับสวัสดีน้องบัวน้อยบัวน้อยนะครับผม โอเคบ่าวเสียงเหมือนกันครับห้าแล้วเนาะนะครับผม อ่าพี่บัวกับว่าอย่างเนาะอันนี้ โอ้พี่อีแปดโมง หนึ่งนาทีบ่าวเสียง วันนี้ตื่นเช้าจริงๆปกติ ตื่นเที่ยง มันทุ่มหนึ่งของเมืองไทยโอ้ โห โอ้ก็ถือว่าตื่นเช้าตื่นเช้าใช่ใช่ใช่นะตื่นเช้ามากเลยนะครับผม ขอบคุณหลายครับป้าแมวเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแมวเด้อ เดินทางปลอดภัยครับผมนะครับ ทำให้ขอตัวกันเด้อไปกับชนบทบ้านเรานะครับอ่า อ่ามาดามบัวนะครับผมจากป้าแมวนะครับนะครับพี่บัวกับ สวัสดีจ้าคุณป้าแมว Good morning จ้านะครับผมเอากาแฟให้กินพร้อมนำ นะครับผม ทำไปกับ bye bye ผมหน่อยนะครับสวัสดีครับบ่าวกวาง อ่าสบายดีคือกันครับขอบคุณหลายๆเด้อมาส่งกำลังใจนะครับผมนะครับ จากบ่าวกวางนะครับ บ่าวกวางก็ทักทายนะครับสวัสดีป้าแมวครับนะครับพี่ดาครับ ลงให้ลงไฮไลท์ภาพนี้ทำไมไม่ อ่านคอมเมนต์นะครับโอ้ยเด็ดมันซองผมทั้งหลังผมเบิ่งเห็นบ่ชัด นี่ พี่ดา <laughs> เดี๋ยวผมจะกดเอาไฮไลท์กันนะ นะครับผม เดี๋ยวเอาแต่งงามๆก่อน งามบ่พี่ดางามบ่เนี่ย เพราะว่าอันอ่าแดดส่องทั้งหลังผมมันส่องใส่หน้าจอตัวนี้แล้ว อ่าผมจะเบิ่งบ่เห็นนะ อ่าผมจะเบิ่งบ่เห็นจะเป็นอ่าเป็นจอสะท้อนที่กลับมา แต่บ่ได้เห็นอันจอว่ามันมันภาพงามหรือบ่งาม เอาแบบนี้บ่ได้บ่แบบนี้